สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ด Channel one ค่ะ วันนี้นะคะเจอโอแน่นอนโอมีรถมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมาในชุดแต่งที่ยอดฮิตอีกแล้ว มาดูในคลิปได้เลย กับเจ้านี่เลยค่ะ wildtrak ขับ สอง นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้เนาะมาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งยอดฮิตนั่นก็คือหน้า Y นั่นเองค่ะ หน้า Y นะคะที่โอจะแถมให้เลยนะคะ ที่ลูกค้าจะได้เลยนะคะ จะได้ตัวกันชนด้านหน้า ตัวกันชนด้านหน้าของ Y นะคะ จะทำสีได้นะคะ จะทำเป็นสีดำด้านดูดูแบบคันนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเลือกสีแข็งที่เป็นสีบรอนซ์ก็ได้ค่ะ กันชนเดิมยังคงอยู่นะคะ เราใช้วิธีการครอบนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ wildtrak เรามาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวห่วงลากจูงนะคะเราก็เว้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เซ็นเซอร์ทุกจุดนะคะ ถ้ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ชุด Y เราออกแบบมาดีมากๆนะคะ เว้นให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ ที่เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบเดียวกับ Raptor เลยนะคะ กระจังหน้านะคะรังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้กระจายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ แถมด้วยไฟ แอล อี ดี ด้านบนค่ะ สาม จุดแบบนี้เลย สีส้มสีขาวเลือกได้นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะได้ไฟสีค้ำแบบนี้เลยนะคะ ที่เป็นไฟ daylight ที่วิ่งกลางวันนะคะ ติดตลอดเวลาเนาะ และอีกหนึ่งชิ้นนะคะ นั่นก็คือตัวซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วของ Y นั่นเองนะคะ จัดทำสีดำด้านนะคะ สวยงามมากๆเลย และอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยในโปรนี้ที่โอแถมให้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เซ็ตแม็กและยางนั่นเองค่ะ ตัวแม็กนะคะโอมีให้เลือกนะคะ หลายลายมากๆนะคะออฟเซ็ตสามารถเลือกได้จะเป็นลบสิบแปดลบยี่สิบสี่หรือว่าออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าที่ชอบความยื่นนะคะของล้อนั่นเอง ตัวยางนะคะโอจับคู่ให้เป็นยางของ เอ็ม ที นั่นเองค่ะ หน้ายางนะคะจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ อย่างสเปคเนี้ยเราก็ใส่ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะคะ ยาง เอ็ม ที ค่ะ สามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการยกให้ลูกค้าด้วยนะคะ สอง นิ้วเปลี่ยนปีกนกโยงให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ไปเลยเนาะในโปรนี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะที่ลูกค้าได้รับชุดแต่งด้านหน้า Y ไปแล้วนะคะพร้อมแม็กยางเนาะยก สอง นิ้วเลยนะคะ ของแถมมาตรฐานนะคะ ลูกค้าก็ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกับป้ายผ้ายางนะคะ ตัวกันสาดนะคะนี่ก็แถมให้เลยนะคะ เป็นกันสาดของแท้เลยนะคะ ในส่วนของตัว wildtrak นะคะ จะมาพร้อมกับตัวราวหลังคาแล้วก็ roll bar อยู่แล้วนะคะ ลูกค้ามาดูบั้นท้ายกันบ้างอ่าด้านท้ายนั่นเองค่ะ ด้านท้ายนะคะในโปรโอนะคะโอจะแถมตัวข้อฝาท้ายรูปฟอร์ดตัวนี้ไปด้วยนะคะเว้าโลโก้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะทำสีได้นะคะ ด้านหน้าดำดุๆนะคะ ด้านท้ายก็ต้องสีดำด้วยเนาะในส่วนของตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ติดตั้งกันชนเหล็กของ HAMER ไปด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้เนาะทางเซลล์ก็ไม่ขัดค่ะ จัดให้เลยนะคะ แต่ว่าต้องเรียนแจ้งนะคะ ถ้าตามโปรนะคะ กันชนจะได้เป็นกันชนเดิมเนาะอันนี้ลูกค้าเพิ่มเงินนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ ทักมาหาโอได้ค่ะ โอจัดให้ได้ รถสวยๆแบบคันนี้นะคะ แต่งได้หลายสไตล์นะคะ แล้วแต่ที่ลูกค้าชอบเนาะถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไปให้ค่ะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ